และในช่วงเวลานี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคุณเทพชัยว่าความเป็นอาเซียนกำลังถูกตั้งคำถาม และกำลังเผชิญโจทย์ท้าทายที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตเมียนมาทั้งโลกก็กำลังจับตามองว่าจะมีบทบาทในเชิงรุกมากกว่านี้หรือไม่นะคะ
ล่าสุดก็อาจจะเป็นสัญญาณบวกนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ นายวิเวียนบาราคิชนันตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเดินทางเยือนอาเซียน3ประเทศนะครับเริ่มต้นที่บรูไนซึ่งปัจจุบันนี้เป็นประธานของอาเซียนแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับเป้าหมายนะครับอย่างที่เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือ หารือในหมู่ผู้นำอาเซียนถึงแนวทางที่อาเซียนจะมีบทบาท ในการช่วยคลี่คลายวิกฤตที่กำลังรุนแรงขึ้นทุกขณะในเมียนมานะครับยังไม่แน่ชัดนะครับว่าหัวข้อการหารือที่ชัดเจนนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าที่คาดการได้ก็คือว่าก็คงจะเป็นการตอบสนองต่อ เสียงเรียกร้องของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ต้องการเห็นการประชุมระดับสูงของอาเซียนเป็นการเร่งด่วนเลยนะครับเพื่อที่จะหาทางออกให้กับวิกฤตในเมียนมาขณะนี้
คือถ้านับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันที่เกิดรัฐประหารในเมียนมาก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นการออกมาเคลื่อนไหวของ2ประเทศแรกก็คืออินโดนีเซียและมาเลเซียและความพยายามที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็น่าจะถือได้ว่าเป็นระลอกที่2ที่ได้เห็นผู้นำอินโดนีเซียมาเลเซียและโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ที่พยายามจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน กับประธานอาเซียนก็คือบรูไนนะคะเพื่อให้เกิดการประชุมระดับสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องวิกฤตเมียนมาค่ะ
บทบาทของอาเซียนในขณะนี้กำลังถูกตั้งคำถามอย่างมากเลยนะครับและก็เป็นการถูกตั้งคำถามจากคนที่มีบทบาทอย่างมากในอาเซียนเช่นเดียวกันนะครับ คุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แน่นอนครับในฐานะที่เป็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงต่างประเทศของไทยก็มีบทบาทในอาเซียนเป็นอย่างมากแต่ว่า ท่ามกลางวิกฤตในเมียนมาขณะนี้ก็คงจะมีคำถามอย่างแน่นอนว่าอาเซียนกำลังทำอะไรอยู่นะครับในเวทีของการพูดคุยเรื่องทิศทางของนโยบายการต่างประเทศของไทย คุณเสียศักดิ์บอกว่า ภาพลักษณ์ของอาเซียนตอนนี้ถูกตั้งคำถามอย่างมากนะครับแล้วก็สิ่งที่เรียกกันว่า อาเซียน centrality หรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนเนี่ย กำลังถูกกระทบอย่างมากเลยเพราะอาเซียนกำลังพยายามจะบอกโลกมาตลอดว่า10 ประเทศเนี่ยรวมตัวกันแล้วเนี่ยมีบทบาทในภูมิภาคนี้เยอะมากเลยนะครับเป็นแกนกลางของทุกอย่างในภูมิภาคนี้ได้ แต่ว่าการที่อาเซียนแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ไงว่าอาเซียนเป็นแกนกลางได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าอาเซียนเนี่ยยึดนโยบายที่ไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิก แต่ว่าคุณศรีศักดิ์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาขณะนี้นะครับ ถ้าดูจากระดับความรุนแรงดูจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงแบบนี้เนี่ย มันไม่ควรที่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องภายในประเทศของประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ทั้งอาเซียนนั้นต้องเดือดร้อนอยู่เฉยไม่ได้ต้องรวมหัวกันเนี่ยเพื่อหาทางออกให้กับเมียนมา
คือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในก็มักจะเป็นเหตุผลหลักสำหรับบรรดาชาติอาเซียนนะคะเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นภายในประเทศใดประเทศหนึ่งก็จะบอกว่าเรายึดหลักการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในแต่ว่าครั้งนี้คุณศรีหศักดิ์ก็ระบุว่าปัญหาในเมียนมามันไปไกลเกินกว่าที่จะมองว่าเป็นกิจการภายในแล้วและอาจจะต้องมาให้นิยามกันใหม่เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งโลกเนี่ยกำลังจับตามอง กลุ่มประเทศอาเซียนนะคะว่าจะเดินหน้าอย่างไรให้แข็งขันมากกว่านี้เพื่อหาทางแก้ปัญหาด้วยนะคะ
คุณศรีศักดิ์ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแถลงการของประธานอาเซียนคือบรูไนหลังจากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนผ่านทางออนไลน์เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันสะท้อนความเป็นอาเซียนจริงๆเลย <laughs> ก็คืออาเซียนที่ยึดหลักการที่เรียกว่าฉันทามติก็คืออาเซียนจะมีจุดยืนอะไรก็ตามจะมีความเห็นอะไรก็ตามร่วมกันเนี่ยจะต้องเป็นฉันทามติซึ่งหมายความว่า10ประเทศต้องเห็นพ้องกัน จุดอ่อนของการทำงานแบบมีฉันทามติก็คือว่าทำไปทำมาเนี่ยมันจะไม่นำไปสู่การทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้10ประเทศมีความเห็นตรงกัน แล้วก็ในเรื่องเมียนมาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าหลายประเทศในอาเซียนก็ไม่อยากจะมีบทบาทอะไรนะครับไม่อยากที่จะ เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามันอาจจะทำไปทำมาจะเป็นปัญหาสะท้อนกลับมาหาตัวเองก็มีบางประเทศเท่านั้นที่ต้องการจะมีบทบาทไทยเองก็พยายามที่จะมีส่วนอย่างเงียบๆนะครับเพื่อที่จะช่วยคลี่คลายแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ก็ยังแตกกันอยู่เพราะฉะนั้นการทำงานแบบมีฉันทามติเนี่ย คุณเสียศักดิ์บอกว่าก็เหมือนกับว่านำไปสู่การไม่ทำอะไรเลยและหรือไม่ก็นำไปสู่การที่จะทำให้น้อยที่สุดไง <laughs> ก็ทำไปทำมาก็คือการทำงานอย่างมีฉันทามติเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณเสียศักดิ์นะครับในฐานะที่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งของอาเซียนในอดีตเนี่ย คิดว่าถึงเวลาแล้วที่อาเซียนคงต้องทบทวนจุดยืนในเรื่องนี้นะครับ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่คุณเสียศักดิ์พูดถึงก็คือว่าในแถลงการของประธานอาเซียนนะครับหลังการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย มันทำให้เห็นชัดเจนว่าอาเซียนยังเหมือนกับกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับในข้อเรียกร้องที่มีต่อเมียนมาบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยใช้ความอดทนไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ย ข้อสังเกตของคุณเสียศักดิ์ก็คือว่าคนที่ใช้ความรุนแรงก็คือกองทัพเมียนมานะเจ้าหน้าที่เมียนมานะเพราะฉะนั้นการเรียกร้องให้กันงดใช้ความรุนแรงเนี่ยควรจะมีความชัดเจนว่าเรียกร้องไปที่ใคร อีกข้อหนึ่งอาเซียนบอกว่าเราได้ยินเสียงเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักการเมืองที่ถูกจับกุมตัวไป คุณเสียศักดิ์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วอาเซียนเองทำไมไม่เรียกร้องเองด้วยตัวเองไม่ได้เหรอทำไมต้องอ้างว่าเราได้ยินเสียงเรียกร้องนะครับซึ่งตรงนี้นะครับคุณเสียศักดิ์ก็บอกว่ามันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของอาเซียนในสายตาของคน ทั้งโลกเนี่ยก็อาจจะถูกตั้งคำถามกันว่าอาเซียนยังจะมีบทบาทมากเหมือนที่อาเซียนเองต้องการให้มีภาพอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะโดยเฉพาะไทยเองก็คงจะกำลังถูกเพ่งเล็งอย่างมากนะคะด้วยความที่มีพรมแดนติดกับเมียนมา 2,401 กิโลเมตรนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆวิกฤตใดโดยเฉพาะคนอพยพคนพยายามที่จะหนีจากความรุนแรงไทยเองก็จะถูกกระทบในที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นบทบาทของไทยเองก็กำลังถูกจับตามองว่าจะเดินหน้าทางการทูตทางการความมั่นคงอย่างไรต่อวิกฤตในเมียนมาค่ะ